สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมก็พาทุกท่านมา อยู่ที่ โครงการธนาคารผลผลิตการประมง บ้านป่าแดงใต้นะครับสระร่องโป่ง กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยาก อาจจะพาทุกท่านนะครับ มาดูกิจกรรมการ จับลาก ลูกพันธุ์สัตว์น้ำนะครับลูกปลาที่เพาะได้ จากคณะกรรมการธนาคารนะครับ วันนี้เราจะทำการ ใช้อวนลากนะครับลากลูกปลาขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ นำไปปล่อยนะครับ ในแหล่งน้ำ ของโครงการธนาคารแล้วก็ แหล่งน้ำภายในชุมชนบ้านป่าแดงใต้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ขั้นตอนในการลากลูกปลา และก็การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันนี้นะครับ จะพาให้ทุกท่านนะครับได้ มาดูวิธีการกันนะครับแต่ตามผมมาดูเลยครับ ลูกปลาที่เราลากขึ้นมาได้นี่นะครับ ก็จะถูกมาพักไว้นะครับที่บ่อผ้าใบนะครับ เพื่อเตรียมที่จะนำไปปล่อยในแหล่งน้ำ
เยอะๆ
ต่อไปครับ
ผลผลิตได้ ที่นี่ก็เป็นธนาคาร ผลผลิตด้านการประมงนะครับที่ป่าแดงใต้ อำเภอ2จังหวัดแพร่ นะครับซึ่ง ดำเนินการมา เพาะพันธุ์ปลามาหลายรุ่นแล้วนะครับอันนี้เราก็มาดูรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เราเพาะพันธุ์ปลายี่สก เทศนะครับเพื่อที่จะปล่อยลงแหล่งน้ำแล้วก็จำหน่าย
ครับเดี๋ยวเราก็จะทำการย้ายลูกปลาที่เรา จับขึ้นมาได้นะครับ เพื่อที่จะทำการปล่อยนะครับ ลงสู่ แหล่งน้ำธนาคารผลผลิตการประมงนะครับ
นับแล้วกันนะ9
ลูกปลาที่เราลากขึ้นมาได้วันนี้นะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 100,000 ตัวนะครับ ที่เราจะเตรียมปล่อยลงสู่แหล่งน้ำนะครับ
กี้ตรงนี้5,000หน่อย
เอามาเลยนะ มันพันแน่นๆบางๆก็ได้พันบางๆก็ได้
โอ้โหแบบนี้นี่ มีทางลงอย่างอื่นที่ ลงใกล้ใกล้ๆก่อน บ่ต้องลึกก็ได้อันนี้บ่ต้องลึก
นะครับวันนี้ ทางธนาคารผลผลิตเกษตรด้านประมงนะครับ บ้านป่าแดงใต้นะครับ ก็ได้มีการ จับผลผลิต พันธุ์ปลาที่เราได้ทำการเพาะนะครับ เพื่อจะปล่อยลงสู่ธนาคารไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้อง ได้รับการขอบคุณจากท่านประมงจังหวัดท่านสังวาล นุรยับนะครับ ได้มา ดูความก้าวหน้าของโครงการแล้วก็ร่วมปล่อยปลาในวันนี้ครับอยากสอบถามความคิดเห็นของท่านประมงจังหวัดนะครับในเรื่องของกิจกรรมการเพาะพันธุ์ปลาแล้วก็แนวทางในการพัฒนาต่อไปครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณคณะกรรมการทีมงานทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้มาอยู่ที่ป่าแดงใต้นะครับ ตำบลแดนชุมพลอำเภอ2จังหวัดแพร่ เป็นโครงการธนาคารเพิ่มผลผลิต เกษตรด้านการประมงนะครับ โดยคณะกรรมการที่ดำเนินการวันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เพาะพันธุ์ปลามาหลายรุ่นแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ เพาะ แล้วก็อนุบาลลูกปลานะครับโดยทีมงานของคณะกรรมการ นะครับเสร็จแล้วก็ พันธุ์ปลาส่วนหนึ่งนะครับ ก็ปล่อยลงสู่แหล่งน้ำของโครงการธนาคารนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะ จำหน่ายให้กับ เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจ นะครับ ในราคาถูกในพื้นที่ใกล้เคียง นะครับ ที่ต้องการที่จะซื้อพันธุ์ปลาไปเลี้ยงนะครับ ไปเลี้ยงเพื่อเพิ่มผลผลิตด้านการประมงนะครับ เป็นจุดหนึ่งที่ ขยายผลนะครับในด้านการเพาะพันธุ์ปลานะครับ ซึ่งมีหลายชนิด นะครับ มีทั้งปลาตะเพียนปลายี่สกในวันนี้นะครับ แต่วันนี้เป็นปลายี่สกเทศที่เราเพาะแล้วก็ปล่อยลงสู่แหล่งน้ำนะครับ ซึ่งประสบผลสำเร็จ เป็นอย่างดีนะครับ เราเพาะมาหลายรุ่นแล้ว นะครับ แล้วก็ทยอยปล่อยนะครับ แล้วก็จำหน่ายบางส่วน นะครับ ในอนาคตนะครับ ซึ่งคณะกรรมการในชุดนี้นะครับที่ ดำเนินการเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ คือเก่งมากนะครับ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อที่จะ ดำเนินการต่อไปนะครับ ซึ่งโครงการนะครับก็ได้ขุดบ่ออนุบาลเพิ่มเติม นะครับ เพื่อที่จะ เพิ่มปริมาณให้มากขึ้น นะครับ แล้วก็ เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ปลานะครับ ชนิดที่เราต้องการจะเพาะ นะครับ ในบ่อของธนาคารเองนะครับ ที่มีบ่อขุดไว้เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ2บ่อ นะครับ ซึ่งเดิมเรามีอยู่2บ่อแล้วนะครับ คราวนี้ก็ต่อไปข้างหน้านะครับ ถ้าสมาชิก หรือชุมชนมีความสนใจต้องการที่จะเพาะพันธุ์ปลา ชนิดไหนนะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการต่อนะครับได้เลย นะครับ เป็นจุดหนึ่งที่ ขยายผลสู่ชุมชน หรือใครจะมาเรียนรู้ ใครที่จะมาชุมชนไหนที่จะ ต้องการที่จะมาเรียนมาเพาะที่นี่นะครับ ก็สามารถที่จะ สอนได้นะครับ โดยคณะกรรมการเอง นะครับ ต่อไป ซึ่ง ต่อไปนะครับ ชนิดปลาอื่นที่ต้องการจะเพาะเช่นปลาดุก นะครับ ทางทีมงานนะครับทางกรมประมงเองนะครับ ก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ สอนในการเพาะนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยง แล้วก็เพื่อที่จะลดต้นทุนในจุดนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณคณะทีมงานนะครับของ คณะกรรมการของธนาคารนะครับ ท่านประมงอำเภอ2นะครับ ที่ช่วยดูแลช่วยควบคุมนะครับ ให้คำแนะนำในเรื่องของการเพาะการอนุบาล แล้วก็การบริหารจัดการแหล่งน้ำแห่งนี้เป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านประมงจังหวัดนะครับที่ ได้ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็เป็นแนวคิดแนวทางที่ดีนะครับ ที่จะให้คณะกรรมการนะครับ ได้ดำเนินการต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ การไขว่คว้าหาความสำเร็จ ของสิ่งใดสักอย่างก็ตาม หากคิดแล้วไม่ลงมือกระทำ มันก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ แต่ถ้าคิดแล้ว ลงมือกระทำ ความสำเร็จ ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม ดังเช่น คณะกรรมการธนาคารผลผลิตการเกษตรด้านประมง บ้านป่าแดงใต้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ